แล้วก็ happy ที่ได้ทำงานกับฝั่งพี่แอนอรดีค่ะ พี่เขา professional มากแบบร้องเพลงแบบไม่ใส่ ear เลยลูกทุ่งเนี่ยเราไม่ได้ถนัดขนาดนั้น ear ไม่ดัง
เออ
อ่าให้มันเกิดจากชัดนี่แหละเราชอบอยู่แล้วหน้าฮ้าน แต่ว่าเนื้อมันอาจจะไม่ครบ
เออ
ค่ะวันสุดท้ายอ่ะก็ตอนแรกทุกคนนั่งห่างใช่ไหมก็เลยบอกให้ทุกคนอ่ะขยับเข้ามาใกล้ๆพอขยับเข้ามาใกล้ๆชอบมาก feel เหมือนอยู่หน้าฮ้านเลย
จอยเลย
จอยจอยมากสนุกค่ะ แล้วก็ happy ที่ได้ทำงานกับฝั่งพี่แอนอรดีค่ะ ค่อนข้างพี่เขา professional มากแบบร้องเพลงแบบไม่ใส่ ear เลย คือเราอ่ะยังต้องใส่ ear เพราะบางทีแบบลูกทุ่งเนี่ยเราไม่ได้ถนัดขนาดนั้น ear ไม่ดัง
เออ
อ่าให้มันเกิดจากชัดนี่แหละแต่ก็แบบทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยได้ดี เราชอบอยู่แล้วหน้าฮ้าน แต่ว่าเนื้อมันอาจจะไม่ครบ
เออ
ค่ะใช่ใช่ก็ก็มีถ้ามีโอกาสก็ยินดีค่ะไปได้ทุกเวทีเลย
จะได้เห็นคุณโบร้องลำกลอนไหมคะ
อาจจะยังนะ
<laughs>
ไม่รู้ว่าจะร้องได้ไหมเพราะว่ามันไม่ได้ง่ายๆลำกลอนมันยากอ๋อหนูอ่ะไม่ได้ตัวหนูเองอ่ะหนูไม่ได้เป็นเจ้าภาพงานไม่ได้เป็นเจ้าของงานส่วนตัวก็แค่รู้สึกว่า มันเป็นการเหมือน meet and greet ด้วยค่ะ แล้วก็ทุกอย่างมันค่อนข้างแบบเขาเรียกว่ามันมีหลายเหตุการณ์เนาะที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวตัวโบเองอ่ะไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่าจะมีใครเยอะหรือน้อยอะไรเงี้ยแค่ทุกคนแบบว่า เวลาเราถามอะไรแล้วเขา react ตอบกลับมาเสียงดังอ่ะเราก็รู้สึกชื่นใจแล้วแหละเหมือนแบบว่าขอเสียงให้พี่แอนหน่อยค่ะอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยกันพอเราบอกเบาไปเขาก็ดังอีกเขาก็ดังขึ้นได้อีกอะไรเงี้ยไม่เลยค่ะพี่แอนพี่แอนแบบ happy มากๆที่ที่ทุกคนได้มาร่วมสนุกด้วยกันแหละหนูหนูว่า ตัวศิลปินเองอ่ะไม่มีใครซีเรียสเลยว่าจะมาน้อยมามาก แค่รู้สึกว่าแค่มาด้วยใจแล้วพร้อมจะมาสนุกด้วยกันจริงๆเนี้ยคือวันสุดท้ายอ่ะก็ตอนแรกทุกคนนั่งห่างใช่ไหมก็เลยบอกให้ทุกคนอ่ะขยับเข้ามาใกล้ๆพอขยับเข้ามาใกล้ๆชอบมาก feel เหมือนอยู่หน้าฮ้านเลย
จอยเลย
จอยจอยมากหนูว่าคนที่ถ้าจะรู้สึกจริง ๆ ถ้าจะรู้สึกผิดหวังควรจะเป็นพี่แอนไม่ใช่คนดู
อ่า
เพราะคนดูอะพวกเราได้มามอบความสุขให้เต็มที่แล้วอย่างเงี้ยคือเราให้ทั้งแบบเอ่อกำลังใจด้วยในบทเพลง แล้วก็ให้ความสนุกด้วยในบทเพลงหนูว่าทุกคนน่าจะได้อะไรในความแบบชื่นใจกันกลับบ้านไปแน่นอนนะคะ
เออ
แบบนี้อยากจะมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองบ้างไหมคะ
อาจจะมีค่ะแต่ว่าต้องขออนุญาตทำเพลงก่อนนะคะ
ว้า
<laughs> มีอยู่สองสามเพลง
เออ
น่าจะต้องร้องวน
น่าจะไม่พอน่าจะเออ
น่าจะร้องวนอาจจะเขินเกิน